สวัสดี Good Morning นะครับผม จิ๋ว จังคนเดิมนะครับผมวันนี้กลับมา แล้วนะครับผมก็วันนี้ยังมาอยู่กับการ ไปเรียนของผมนะครับนี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางได้ ก็นี่ครับใส่หมวกจะเตรียมออกเดินทางแล้วเดี๋ยวก็ไปชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขี่รถออกไปนะครับผมเดี๋ยวก็ไปชมกันได้ เลยนะครับผมขี่รถออกทางบ้าน แล้วชีวิตประจำวันนะครับผมการใช้ชีวิตประจำวันของจิ๋ว จังนะครับเดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะครับในวิไลของเรานั่นเองนะครับผมก็นี่ก็จะเดินมาถึงวิไลแล้วเอาวับมาถึงวิไลแล้วนี่ก็เดินอยู่ตรงสนามนะครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ยามเช้าครับมาพวกแรกๆก็อย่างเงี้ยครับเด็กดีเด็กดีมาเรียนแต่เช้าครับผม ดูบรรยากาศครับผม นี่ก็จะถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนิดหน่อยครับนี่ก็จะตัดมาตอนเข้าแถวนะครับผมตอน8 โมงเช้าก็นักเรียนมากันเต็มแล้วก็เตรียมเข้าแถวเช็คชื่อ แล้วก็ เตรียมจะเข้าเรียนกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็จะตัดมาตอนเข้าเรียนนะครับผมเดี๋ยวก็ไปชมนะครับเป็นบรรยากาศยังไงครับก็จะมีถามกันตลกเฮฮาบรรยากาศสนุกๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
เนี่ยพี่อยู่ได้ล็อกตาละ
อุ้ย ชิว
เนี่ย รหัสพี่
เจแปนครับผมขอถามหน่อยครับวันนี้คุณได้ตังค์มาเท่าไหร่ครับ
20 บาท
40 100 บาท
40 100 บาทโอ้โห ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าวันนี้ใช้ตังค์มาเท่าไหร่แล้วครับ
ที่ตังไป20
2 10 20 100 บาท
น้องเจแปนครับ
ไม่เห็นไลฟ์สดเมื่อวานเลยในคอมอ่ะไม่เห็นไลฟ์สดลงไลฟ์สดเลย
แล้วสดเลยวะ
เมื่อวานไง
วันนี้ไม่ทั้งเช้าเลยนะครูจะขอดูวิดีโอนะครับถ้าใครไม่ให้ครูดูก็แล้วไปนะครับ
อันนี้ตัดมาดูกันที่ครูบีสุดหล่อของเรานะครับผมก็ครูบีเดินมาสั่งงานนะครับผมเดี๋ยวกลัวนักเรียนว่างกันไว้นะครับผม ท็อปวันนี้ตังค์มาเท่าไหร่ท็อป วันนี้ตังค์มาเท่า เนี่ยไอที่ทุกคนเห็นผมซูมไปอยู่ที่มันเนี่ยมันคือบักท็อปนะครับผมไอตัวเกรียนประจำห้องนะครับผม เฮ้ย
เราถ่ายเราทำโปสเตอร์กัน ตอนนี้ก็ได้นะครับ
ก็เลยทำโปสเตอร์
โปสเตอร์ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลือของเองเบส
เหลือ character
เอาไปทำไม
เหลือ character ยังไม่ทำ
character ผมว่า
นน
ยกตัวอย่างของบีเป็นอะไรครับ
นี่ก็ ช่วงเรียนของครูบีเสร็จก็จะเป็นช่วงพักกลางวันนะครับผมก็โรงอาหารก็ดูคึกคักดีนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราดูโดนซูมครับดูโดนซูมโดนซูมโดนซูมเข้าไปนั่นจะเป็นตี อันนี้ก็คือน้องโปรแกรม น้อง <laughs> โปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมทำตาตีตีตี
ไม่หรอกห้องเราแม่ง
เต้ตัวตึง บิว
เป็นอังกฤษเหรอ
ไม่เป็น ไม่เป็นแอปมันกระจอก หรือว่าต้องมีรูปปั้นนี่ด้วย
อะไร
นี่ไงเพจเลย
ไหนนัดกูค้นหาในห้องนี้มันไม่เจอ
โหดจังไว้เนี่ย
สอง อ่ะพิมพ์
ตู้เก็บไวน์
ใครมันจะไปแต่งสไตล์เก่าๆ
ตู้เย็นนี้แค่กระพริบตาก็เปิด
ที่จริงอะห้องครัววินเทจอะเขามีห้องน้ำด้วยเว้ยกินเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำ